สวัสดีครับวันนี้เชฟพาทำนะครับเราจะมาทำซาวเคราท์ นี่นะครับเป็นเครื่องข้างเคียงของขาหมูเยอรมันหรือไส้กรอกเยอรมันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับทำง่ายๆนะครับใช้กะหล่ำปีนะครับสองหัวนี้นะฮะหัวละหนึ่งกิโลสองกิโลกรัมนะครับ จากนั้นนะครับเรานำกะหล่ำปลีนะครับไปซอยนะฮะเป็น ฝอยแบบนี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับฝอยมากนะฮะก็ประมาณ เท่านี้นะฮะหั่นแบบหยาบๆเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็นำเกลือป่นผสมลงไปนะครับ เกลือป่นคลุกเคล้า ซาวเคล้าเนี่ยมันก็คือผักดองนะฮะผักกาดดองกะหล่ำดองนะฮะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือผักดองของเรานี่แหละครับ แต่ว่ากรรมวิธี ในการทำสุดท้าย ก็จะแตกต่างออกไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าการหมักก็หมักเกลือแบบนี้นะครับ เราเอาเกลือใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะฮะให้เข้ากันกับกะหล่ำปลีที่ซอยไว้ นะฮะ เคล้าให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็ส่วน ประกอบอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็น ทางด้านของ juniper berry นะครับเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งเราจะใส่เข้าไป นี่นะฮะเป็นเบอร์รี่นะฮะ อย่างหนึ่งนะครับ juniper นะฮะ เราก็จะใส่ลงไปแล้วก็จะเคล้าให้เข้ากันเหมือนกันนะครับ นี่พอสักพักหนึ่งเห็นไหมฮะพอผักเขาโดนเกลือนะฮะเขาก็จะยุบตัวลงไป แล้วเราก็จะหมักไว้อย่างนี้นะครับ สี่ถึงห้า วัน ก็หาภาชนะมาใส่เหมือนผักดองเลยครับ เดี๋ยวเราเอาใส่กระปุกนะฮะแบบนี้นะฮะแล้วก็ปิดฝาภาชนะไว้ ก็ดองไว้ประมาณ ห้าวันนะครับ หลังจากนั้นห้าวันเราก็จะนำมา หุงเขาเรียกว่า หุงซาวเคล้านะฮะ นะครับใส่แบบนี้อัดไว้นะครับ หรือจะใส่กล่องใส่ถุงก็ได้นะครับ ปิดไว้แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะฮะ สี่ถึงห้า วัน อัดเข้าไปแน่นๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ปิดฝา ภาชนะไว้ เดี๋ยวอีกห้าวัน นะฮะเราจะมาทำกัน นี่ครับพอครบแล้วนะครับเราก็จะมาทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะมีแอปเปิลเขียวหอมหัวใหญ่นะครับ ตามนี้เลย แอปเปิลเราก็จะหั่นเป็น เส้นๆแบบนี้นะครับสีเขียวหอมหัวใหญ่สไลด์ แล้วก็ใส่เบคอนนะครับสองขีดต่อซาวเคล้าที่เราหมักดองไว้นะครับแบบนี้ แล้วเราจะนำไปผัด ใช้น้ำมันโอลีฟครับหกช้อนโต๊ะครับ ใส่ในกระทะหรือหม้อนะฮะ แนะนำให้เป็นหม้อนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องมีฝาปิดหม้อนะครับ เพื่อที่จะหุงเขานะฮะ เอาเบคอนลงไปผัดครับ ผัดให้พอสุกนะฮะ ตอนนี้สามารถที่จะใส่ใบเบลีฟไปได้นะครับ ใส่ไปตอนนี้เลยก็ได้ที่จะใส่ทีหลังก็ได้นะครับ น้ำหอมหัวใหญ่ครับลงไปผัด เบคอนเริ่มสุกแล้วนะฮะ แล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัด ผัดคนคลุกเคล้า นะครับ จนหัวหอมเริ่มสุก ใช้ไฟกลางนะครับ อย่าไฟแรงมาก เดี๋ยวหัวหอมหรือเบคอนเขาจะไหม้ก่อน เราต้องการผัดให้สุก แล้วก็ต้องการกลิ่นของเบคอนนะครับ นั้นใส่แอปเปิลครับ แล้วก็ซาวเคราท์ฮะ กะหล่ำปีดองของเราใส่ลงไป อันนี้ก็ผัดคนคลุกเคล้าให้เข้าก่อน ให้เข้ากันก่อนนะฮะ เราจะคนให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ทีนี้ซาวเคราท์หรือกะหล่ำปลีของเรานะครับ ที่หั่นแล้วก็ดองไว้ ถ้าเกิดเขาไม่เปรี้ยวนะฮะ ให้ไม่เปรี้ยว หรือไม่เค็มเราก็จะปรุงเพิ่มนะฮะ ถ้า ไม่เปรี้ยวหรือไม่เค็มนะครับ เราก็จะใส่เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำส้มสายชูเพิ่ม แต่ถ้าดองประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ส่วนส่วนมากนะฮะ ก็ผักก็จะเปรี้ยว และความเค็มของเกลือที่เราหมักนะครับ ก็จะคงอยู่ ดังนั้นอาจจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาแล้วก็จะหรี่ไฟนะครับ หุงไว้นะฮะ หรี่ไฟเบาๆนะครับ หุงไว้อย่างนี้นะฮะ ต่ออีก ประมาณ สิบ นาที นะครับ เปิดฝาออกมาหอมกลุ่น อย่างที่บอกนะครับ ลองชิมรสดู ซาวเคราจะต้องมีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ความเค็มอะไรพอดีก็ปรุงเพิ่มเติมได้ครับนะครับ พอได้แล้วเราก็จะนำไปเป็น เครื่องเคียงของไส้กรอก หรือขาหมูเยอรมันได้นะฮะ ทาน คู่กันนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็น ไส้กรอกนะครับ พอย่างแล้ว เราราดซอสแล้วก็ข้างๆนะครับ ก็จะเสิร์ฟคู่กับซาวเครานั่นเอง ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร